กราบสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ มาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์นะครับ วันนี้จะมีวัตถุมงคลชิ้นไหน นะฮะที่เด่นที่ดังที่ปังฮะที่ มีอานุภาพมากมายมหาศาลแห่งยุคนะฮะจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ FC ท่านได้ฟังนะฮะ วัตถุมงคลในวันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอแห่งบ้านสุมโนนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอแห่งบ้านสุมโน นะฮะในชุดนี้เนี่ยเป็นลูกแก้วจักรพรรดินะฮะลูกแก้วจักรพรรดิก็ได้เข้าพิธีมานะฮะสองพิธีด้วยกันก็คือเนื่องจากว่า มี FC นะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ความสนใจเกี่ยวกับ วัตถุมงคล ชุดนี้นะฮะเป็นอย่างมากนะฮะพอพราหมณ์นิมนต์มาชุดแรกก็ไม่เพียงพอกับความต้องการ นะของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะพ่อพราหมณ์ก็เลยไปนิมนต์มาอีกหนึ่งรอบนะครับผม มาจากวัดนะฮะบ้านสุมโนนะฮะหรือวัดท่ามะขามพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอนะฮะ การพุทธาภิเษกทั้งสองรอบเนี่ย ฮะก็ครูบาอาจารย์ที่มาพุทธาภิเษกก็จะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาการจนธรรมเป็นประธาน นะแล้วก็ หลวงพ่อพระอาจารย์บะแล้วก็หลวงพ่อพระอาจารย์เอนะครับท่านได้ พุทธาภิเษกในพิธีจักรพรรดิทั้งสองพิธีนะฮะ ซึ่งพิธีจักรพรรดิเนี่ย เป็นพิธีที่ สมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นมีท่านปู่พระอินทร์นะฮะหลวงพ่อพระราชบรมยานท่านปู่พระอินทร์เป็นที่สุดนะฮะได้ แนะนำแล้วก็บอกให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเอได้จัดทำขึ้นมานะครับผมก็เนื่องจากว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีความเมตตาแก่ลูกหลานพุทธบริษัททั้งหลายในยุคนี้อยากจะให้ลูกหลานทั้งหลายได้มีวัตถุมงคล ที่ดีที่เลิศนะฮะแล้วก็มีอานุภาพครบเครื่องที่สุด ในยุคนี้สมัยนี้ไปไว้ป้องกันตัว นะแล้วก็เอาไปไว้เพื่อที่จะ ช่วยชูชุบอุปถัมภ์ชีวิตของตนเองให้ดีให้งามให้เจริญให้รุ่งให้เรืองให้มั่งให้มีให้สีให้สุขต่อไป นะจึงออกมาเป็น ลูกแก้วจักรพรรดินะฮะอันนี้นะฮะ ลูกแก้วจักรพรรดิ ลูกแก้วมะเฟืองจักรพรรดิหลวงพ่อบ้านสุมโนลูกแก้วมะเฟืองจักรพรรดิหลวงพ่อบ้านสุมโนเนี่ยสีหลักๆก็เนี่ยฮะอย่างในภาพนี้เราจะเห็นว่าเป็น5สีนะฮะก็คือมีสีน้ำเงินมีสีเขียวมีสีเหลืองมีสีแดงแล้วก็มีสีส้มนะฮะแต่จริงๆสีส้มกับสีแดงเนี่ยเฉดสีเนี่ยสูสีกันมากฮะมองแยกกันแทบไม่ออกนะครับผมก็สูสีกัน นะฮะดังนั้นถ้าเกิดท่านใดที่มีความสนใจก็ ยังไม่มีไว้ในครอบครองที่พ่อพราหมณ์ตั้งแต่พ่อพราหมณ์ทำกองบุญวัตถุมงคลขึ้นมานี่อยาก ลูกแก้วจักรพรรดิเนี่ยมีความปรารถนาและก็ต้องการอยากที่จะให้ FC มีไว้ในครอบครองที่สุดนะฮะเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เอแห่งบ้านสุมโนเนี่ยท่านได้บอกกับลูกหลานว่า ลูกแก้วจักรพรรดิเนี่ยทั้งสองพิธีเนี่ย ก็คือสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พ่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์เจ้าทั้งหมดนะฮะอันมีพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด นะฮะมหาพรหมมหาเทพนะฮะท่านปู่พระอินทร์ นะฮะพระจักรพรรดินะฮะในอดีตนะฮะมาพุทธาภิเษกให้ทั้งหมดนะฮะแล้วท่านก็บอกว่าท่านทำให้เป็นกรณีพิเศษนะก็คือทำแบบเทหมดหน้าตัก นะมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปทั้งหมดท่านอธิษฐานจิตให้ทั้งหมดนะฮะตลอดทั้งสองพิธี นะครับผมแล้วก็ มีอานุภาพครบเครื่อง สอดประสาน กลมเกลียวกันอย่างดีมากที่สุดนะมีทั้งบู๊มีทั้งบุญ ให้เหมาะกับยุคกับสมัยในยุคนี้คือยุคสมัยยุคนี้เป็นยุคสงคราม เป็นยุคสงครามเป็นยุคโรคระบาดเป็นยุคสารพัดภัยพิบัตินะฮะทั้งภัยพิบัติทั้งภัยจากมนุษย์ทั้งภัยมืดในสิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะอย่างเงี้ย นะดังนั้นสมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงประจุพลังแล้วก็อธิษฐานจิตนะฮะมาที่ลูกแก้วจักรพรรดิมะเฟืองรุ่นนี้ นะฮะมะเฟืองรุ่นนี้อย่างเต็มเครื่องที่สุดนะครับผมทั้งป้องกันภัยในเรื่องของสงคราม สงครามนี่คือป้องกันภัยในเรื่องสงครามป้องกันภัยศาสตราวุธปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากศาสตราวุธแคล้วคลาดปลอดภัยจากสงครามแคล้วคลาด ปลอดภัยจากสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ซึ่งในยุคนี้สมัยนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสงครามก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะบานปลายไปก่อให้เกิดสงครามนิวเคลียร์เราก็ไม่แน่ใจนักนะแต่คิดว่าเร็วๆนี้แน่ๆนะครับดังนั้น ลูกแก้วจักรพรรดิพ่อพราหมณ์อยากนิมนต์มาทำกองบุญวัตถุมงคล ของพ่อพราหมณ์ด้วยแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านมีไว้ในครอบครองเป็นอย่างยิ่งในหัวใจจริงๆนะฮะ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วล็อตนี้นะฮะผมพ่อพราหมณ์ไปขอความเมตตาจากท่านมาท่านก็เลยแบ่งมาให้พ่อพราหมณ์นะฮะท่านเจ้าหน้าที่ นะแอดมินเพจทางวัดท่านนะครับผม นี่นะฮะลูกแก้วจักรพรรดิมีทั้งบู๊มีทั้งบุญ นะฮะแล้วก็มีทั้งเรื่องมหาโชคมหาลาภมีทั้งเรื่องป้องกันโรคระบาด ป้องกัน ภูตผีปีศาจคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณด่าลมเพลมพัดเรียกง่ายๆว่าถ้าใครมีลูกแก้วจักรพรรดิไว้ในครอบครองพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอท่านบอกว่าอานุภาพของลูกแก้วจักรพรรดิสำหรับเราที่มีความระลึกนึกถึงท่านเชื่อถือท่านสักการะท่านบูชาท่าน ลูกแก้วจักรพรรดิจะช่วยขับไล่ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณด่าโรคที่ไม่ดีไม่งามที่ใครจะมากระทำมันยาสาไถทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนี่ท่านจะช่วยกระจัดปัดเป่าออกให้ทั้งหมด และจะเรียกแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเรียกแต่ความเราปรารถนาสิ่งอะไรนะเราปรารถนาความเฮงความปังความร่ำความรวยความมั่งความมีความสีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินโชคลาภรุ่งเรืองเรืองนอง นะก็จะไหลมาเทมาดังใจที่เรานึกดังใจที่เราปรารถนาดังใจที่เราตั้งความบูชาปรารถนาไว้นะฮะ พ่อพราหมณ์เองนิมนต์ท่านมาหลายลูกนะฮะก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์ต้องการที่จะ อาราธนาท่านไว้ที่ บ้านสวนธรรมพ่อพราหมณ์แห่งนี้ด้วยนะฮะเยอะๆนะฮะจะเอาไปไว้ที่หน้าตักของพระพุทธรูปหน้าตักของหลวงปู่หลวงพ่อด้วยนะฮะ อีกจำนวนหนึ่งฮะก็คือหลักเกือบ20 องค์ด้วยกันนะครับเผื่อว่าในภายภาคหน้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจ อาจจะมาเที่ยว ชมมาเที่ยวเยี่ยมบ้านพ่อพราหมณ์สวนธรรมแห่งนี้ก็จะได้มาขอพรได้นะฮะดังนั้นหลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าบ้านใดมีพระพุทธรูปก็สามารถที่จะเอาลูกแก้ววางที่หน้าตักพระพุทธรูปได้ วางไว้บนหน้าตักหลวงปู่หลวงพ่อได้ นะครับเพื่อที่เราจะอธิษฐานสิ่งใดก็จะได้ประกาศสิทธิเมสมหวังสมปรารถนาได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นดีขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะฮะดังนั้นลูกแก้วจักรพรรดิ รุ่นนี้นะพ่อพราหมณ์เองก็อยากจะให้พวกเรามีไว้ในครอบครองถ้าท่านใดยังไม่มีไว้ในครอบครองก็อยากจะให้มีไว้ ถ้าท่านใดมีไว้แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นบุญเป็นวาสนาของท่านนะฮะเพราะว่าก็คงจะหาไม่ได้ อีกแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าทางวัดท่านทำมาแล้วทั้งหมดแล้วก็คือหมดเลย ยกเว้นแต่จะมีการสร้างพุทธาภิเษกมารอบใหม่ นะแต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอท่านบอกว่าพิธีจักรพรรดินี้พิธีนี้อาจจะเป็นพิธีสุดท้าย นะอาจจะเป็นพิธีสุดท้ายยกเว้นแต่ได้รับคำสั่งมาจากสมเด็จพ่อได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบน นะครับถึงจะสามารถที่จะทำได้นะครับอันนี้ก็ลูกแก้วจักรพรรดิท่านใดสนใจ นะฮะ อยากจะเอาไปไว้ให้บุคคลอันเป็นที่รัก ไว้ติดตัว ไว้ในครอบครองไว้ในกระเป๋าถือ นะไว้ใน แขวนไว้ นะฮะไปเลี่ยมแขวนคอก็ได้ไว้ในบ้านในเรือนไว้หน้าตักพระพุทธรูปเพื่อเป็นความสิริมงคลนะฮะ อธิษฐานขอพระคุณท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลได้หมดนะฮะป้องกันภัยอย่างอื่นด้วยนะฮะก็คือป้องกันภัยเกี่ยวกับเรื่องของวาตภัย นะก็คือจากลมฝนฟ้าพายุฟ้าผ่าทั้งหลายด้วยนะครับ นะสามารถที่จะอธิษฐานขอท่านได้ลูกแก้วจักรพรรดิท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามได้ฮะที่ ID Line เมธ8847นะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ